อ่ะ สูสามทุ่มละนะครับ คืนนี้นะผมจะพาทุกคนมาแป๋งขนมเส้นมือสองนะ <laughs> เสียงที่ยังเป็นอย่างนั้นนะก็นะนะฮะอ่ะโอเคนะครับทุกท่านเมื่อคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาแป๋งขนมเส้นมือสองนะ <laughs> ทำไมถึงเรียกว่าขนมเส้นมือสองนี่นะแม่ผมแป๋งขนมเส้นแล้วก็ตักใส่ถุงมานะแต่เนื่องจากที่ว่ากรณีผมเนี่ยเป็นคนมักจีนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะแปลงแท่งนะครับแท่งแปลว่าทำเพิ่มเติมเนาะ <laughs> พอตีนไก่ยอซองนะ <laughs> นะโอเควิธีการแปลงขนมเส้นมือสองกับมันยากนะครับหลังจากที่เขาได้ขนมเส้นมือหนึ่งจากแม่มาแล้วนะครับเขาเติมน้ำลงไปนะใส่ตะไดบ่ฮู้ไม่มีปริมาณนะครับกะเอาใส่ตะไดก็กะนะครับเสร็จปุ๊บนี่มักจีนอย่าลืมขาดไม่ได้หมูสับใส่เข้าไปเลยนะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นต่อไปก็เป็นกระดูกนะกระดูกใส่ไปเลยไข่ข้าใส่นักๆเอาไว้แง่นใส่เข้าไปจัดเต็มไปเลยนะครับสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบข้าใส่ตะไดก็ใส่แล้วแต่สุดท้ายออกมามันตึงเสี่ยงเชื่อผมนะครับ <laughs> คนนั่นตักก็ได้กระดูกคนนี้ตักก็ได้กระดูกนี่นะแล้วก็บ่ต้องรอนะมันฮ้อนอย่างล้ำเหลือนะครับเอาบะเขือส้มบะเขือแซะเนี่ยไหลลงไปเลยนะครับผมเนาะแล้วใครกลัวว่าเออขนมเส้นมันจะบะเข้มข้นนี่ใส่น้ำพริกขนมเส้นของผมไปแหมเติมลงไปเลยนะจ๊ะหลังจากใส่น้ำพริกขนมเส้นเรียบร้อยละนะโกนนะครับเอาปากโกนโกนโกนให้น้ำพริกมันน่ายนะฮะถ้าน้ำพริกมันน่ายเรียบร้อยละนะครับอันนี้เป็นเลือดนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะผมก็บอกให้มากแต่ใดแต่ถามว่าใส่ทำไมนะใส่ให้มันเติกนะใส่ไปนะเนาะ <laughs> กับจี้มีไข่มากนะ <laughs> หลังจากนั้นก็ตั้งอยู่กองไม่เดือดจนว่ากระดูกไม่เปื่อยแล้วครับแล้วก็ปรุงรสเนอะตอนปรุงรสผมลืมถ่ายนะครับกดถ่ายไปแล้วแล้วมันมาถ่ายให้ผมเป็นอย่างจะมันเตอะนะครับแล้วต่อไปนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำเราจะใส่นี่เลือดน้ำลงไปเลยนะครับผมเนาะเวลาปรุงรสก็ปรุงรสแค่น้ำปลากับผงปรุงรสกับลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงก็พอแล้วนะจ๊ะอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับขนมเส้นมือสองของแม่ผมนี่เอามาแทงต่อนะครับแปลงขนมเส้นหม้อเนี่ยมันจะกินได้เมินพอกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันแท่งกองแท่งกองบ้านะนะ <laughs> น้ำแห้งก็เติมน้ำนะมันจางเติมจีนแหมนะพอจีนจะเสี่ยงเติมน้ำพริกเติมน้ำแปลงได้แหมหม้อเออไปแล้วซะเตือนะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับก็เฮาก็เงี้ยให้พอละนะขนมเส้นมือสองนะ <laughs> ใครหันเวลานี่ก็กราบสุมาอภัยตัวกันแล้วกันนะครับเนาะเอาไว้พูดเดี๋ยวผมทำโปรน้ำพริกขนมเส้นให้ทุกท่านกันแล้วกันนะครับผมเนอะใครที่หันเวลานี่นี่สั่งไปติดตู้ไว้นะครับบอกเลยว่ามันมีผิดหวังนะจ๊ะเหมาะแน่นอนตักน้ำราดเข้าไปเหมาะนะกินกู้กับหนังปองวางไว้นี่ยองไว้นี่นะจ๊ะแล้วก็จะมีนี่นะฮะหอมเจียวกระเทียมเจียวราดลงไปก่อนจะกินบีบมะนาวใส่นิดๆหน่อยเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะฮะมาสูขออนุญาตโกนกันเหรอโกนโกนโกนพอสี่เส้นมานะอย่างนัว <laughs> โคตรอ้วนนัวนะครับผมเนาะใครที่ลองเอาไปเนี่ยแล้วมันบะข้นนะครับลองใส่เลือดน้ำพอเถอะมันถึงยังข้นนะสูเนอะมาสูยอก <laughs> อย่างคือนะ กระดูกนี่ยังเปื่อยโอ้ย เหมาะมากนะครับ ม่อนแล่นกินในปากได้เลย ยังครื้อนะจ๊ะ อ่ะนะครับผมวันพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอย่างทุกท่านพอ เดี๋ยวก็ว่าคำกำนะครับ คืนนี้ขออนุญาตไปโจดขนมเส้นก่อนนะส่วนนั้นงานยอก